ทางนะครับผมคุณวิชิตวงศ์ราชานะครับผมคุณลุงมิตรนั่นเป็นพิธีกรนะครับดำเนินรายการก่อนทีนะครับผมสิกราบเรียนเชิญทางคณะทัพผู้นำบอจะเป็นทางการนายอำเภอทางการผู้กำกับผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นด้านบนเวทีนะครับเรียนเชิญนะครับผมคุณวิชิตวงศ์ราชาครับ
ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ เสียงปรบมือคอยนะครับผู้ใดปรบมือให้ถือเลขนะครับพี่น้อง ครับก็ สวัสดีครับพี่น้องบ้านโนนสะแบงนะครับพี่น้องตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องแฟนคลับบอยศิริชัยนะครับก่อนอื่นนะครับพี่น้อง ต้องกราบนมัสการ พระมหาอภิชาติชยเมธี เจ้าวาดวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงนะครับ ที่อนุญาตให้ใช้สถานที่ในการทำการแสดง ปิดวงนะครับปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยและก็ทั้งขวามือนะครับเป็นวงแอนอรดีนะครับสองวงพร้อมกันในมือนี้ นะครับกราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับโดยความเคารพนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับเป็นธรรมเนียมเนาะครับของหมอลำใจเกินร้อย นะครับ เพราะว่าจะเป็นเปิดวงนะครับแล้วก็ปิดฤดูกาลนะครับ หมอลำใจเกินร้อยและก็ลูกวงนะครับ จะเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ นะครับมาให้กำลังใจมาเปิดงานนะครับเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณี นะครับแนะนำตัวจักหน่อยครับพี่น้องนะครับมีคนย่างเข้ามาครับมีคนถามว่า บ่ไปล่ำน้ำข้าเจ้าบ่ว่าสั่นนะครับบ่เป็นหมอลำนะครับแนะนำตัวนะครับ ผมวิชิตวงศ์ราชานะครับเลขานายกเทศมนตรีตำบลขามเรียงครับก็เป็นลุงของบอยศิริชัย นะครับเป็นลูกหลานบ้านโนนสะแบง นะครับมื้อนี้ทำหน้าที่ในการ ทำพิธีเปิดนะครับให้เป็นทางการและก็มาให้กำลังใจ หมอลำใจเกินร้อยในการปิดฤดูกาลที่เก้านะครับนำเรียนพี่น้องนิดนึงนะครับตอนนี้วัดสว่างมงคลนะครับ ได้ตั้งเป็นวัดเรียบร้อยนะครับทั้งหลังพี่น้องนะครับกำลังสร้าง โบสถ์นะครับพี่น้องเขามาทางด้านหน้านะครับจะเห็น ซุ้มขายดอกไม้นะครับพี่น้อง ไปสนับสนุนนะครับถือว่าเป็นการทำบุญร่วมสร้างอุโบสถนะครับส่วนหนึ่งก็จะมี ออกหลังคานะครับหลังคาโบสถ์นะครับพี่น้องสละกำลังทรัพย์คนละนิดคนละหน่อยนะครับในการทำบุญร่วมกันนอกจากมารับความมวลความซื่นนะครับจากหมอลำใจเกินร้อยครับพี่น้องเพื่อบ่เสียเวลานะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านนายอำเภอกันทรวิชัยครับเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านผู้กำกับสภ.เขาใหญ่ครับท่าน รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามนะครับท่านปลัดจากอำเภอกันทรวิชัยนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสแบงสวดๆนะครับ ในอำเภอรูปรอนะครับแล้วก็ ทีมงาน บริหารและก็ทีมงานสมาชิกสภาเทศบาลตำบลขามเรียงนะครับ บนเวทีนะครับเรียนเชิญคุณแม่นกน้อยอุไรพรอีกท่านหนึ่งนะครับมื้อนี้มารวมเป็นกำลังใจให้กับบอยศิริชัยนะครับเรียนเชิญนายห่างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมนะครับนายห่างบริษัทท็อปไลน์มิวสิกบนเวทีนะครับพร้อมคณะนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนะครับทำพิธีเปิดพร้อมกันเลยนะครับทุกท่านล้วน มาให้กำลังใจ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย นะครับ เป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีนะครับพี่น้องที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่มารวมเป็นกำลังใจมารวมเปิดงาน นะครับให้กับหมอลำใจเกินร้อยเรียนเชิญนะครับแม่นกน้อยอุไรพร จากเสียงอีสานครับสวดๆนะครับเมื่อนี้มารวมเป็นกำลังใจนำนะครับ เสียงปรบมือนะครับนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมครับ นายห้างบริษัทท็อปไลน์มิวสิกครับแล้วก็ ผู้ติดตามอีกหลายท่านนะครับเรียนเชิญนะครับที่ผมบ่ได้เอ่ยนามเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ครับเพื่อบ่เสียเวลานะครับผมขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการด้วยครับ เมื่อนี้นะครับประธานในพิธีนะครับมาให้กำลังใจบอยศิริชัยและก็มาเป็นประธานเปิดงานเสียงปรบมือต้อนรับนายอำเภอกันทรวิชัยครับท่านสมพรควรคำคงครับ นายอำเภอรูปรอบ่ครับนายอำเภอนี่นะครับ รอบ่ สวดๆกันนะครับค่ะรอ เล่าสิลองเท่งเด้มื่อนี้นะครับผมแสบงเท่งใจพี่น้องต่อฟังเด้อนะครับท่านที่สองครับถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่แล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อยจัดชุดรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับ ท่านพันตำรวจเอก วิโรจน์ภูมิเพชรลือชาครับผู้กำกับการสภ.เขาใหญ่ครับสวดๆนะครับ คนบ้านเฮ้านี่แหละครับใจดีครับเข้าถึงพี่น้องบ้านเฮ้านะครับท่านที่สองครับ เป็นรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามครับท่านพันตำรวจโท พงเทพจนอนันต์ครับสวดๆนะครับ อยู่กับพี่กับน้องตลอด นะครับแล้วก็เสียงปรบมือต้อนรับท่านปลัดฝ่ายปกครองนะครับฝ่ายความมั่นคงครับทั้งสองท่านครับสวดๆนะครับที่ผมบ่ได้เอ่ยนาม นะครับอีกท่านหนึ่งขาดบ่ได้นะครับผู้ใหญ่สมศักดิ์แหลงลา นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านโนนสะแบงเนี่ยนะครับสวดๆนะครับถ้าเราบ่ขออนุญาตเนี่ยบ่ได้แสดงนี่หมอลำมือนี่นะครับแล้วก็ทีมงานอสจากอำเภอกันทรวิชัยครับสวดๆนะครับ พี่น้องบ้านโนนสะแบงจัดหมอลำมาสิบกว่าปีครับบ่มีครับเหตุการณ์วุ่นวายมีแต่มาให้กำลังใจพี่น้องนะครับ ต่อไปครับนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมครับนายห้างบริษัทท็อปไลน์มิวสิกครับเสือสีฟ้าๆเด้อนะครับอีกท่านหนึ่งครับแนะนำเป็นทางการแม่นกน้อยอุไรพรครับจากเสียงอีสาน นะครับแล้วก็ทีมบริหารแล้วก็ทีมสมาชิกสภาเป็นอย่างผมจังเอามานะครับพี่น้อง บอยศิริชัยนะครับแสดงอยู่ชลบุรีได้กับทีมงาน นั่งเครื่องบินนะครับกลับมากากบาทนะครับมาใส่สิทธิ์เลือกตั้งให้ท่านนายกเทศมนตรีตำบลขามเรียงเมื่อนี้คุณพ่อบ่สำบายครับให้ตัวแทนมาแทนรองชวนชัยบัวทองครับรองนายกเทศมนตรี นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับประท้วนอาคาศรีครับ รองนายกผมนะครับอีกผู้หนึ่ง นะครับเมื่อนี้ปฏิบัติหน้าที่อสนำนะครับแล้วก็ทีมสมาชิกสภาครับเป็นตัวแทนนะครับ สวดๆนะครับมาบางส่วนนะครับส่วนหนึ่งเมียบ่ให้มานะครับ นี่คือทีมสมาชิกสภานะครับเพื่อบ่เสียเวลานะครับ แค่สามรายการนะครับพี่น้องเพื่อ เป็นเกียรติให้กับบอยศิริชัยลำดับแรกนะครับผมเรียนเชิญคุณแม่นกน้อยอุไรพรได้กล่าวให้กำลังใจกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ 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 มา ซื่นส้มยินดีกับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริไซ ซึ่งเป็นลูกหลานของพี่ของน้องบ้านโนนสะแบง ค่ะ เปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลเดินสายเดินทางด้วย หลายๆอย่างด้วยแห้งเสียดท่านและด้วยความอดทนแข็งแข็งแห้งสั่งพลังกับครอบครัวหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริไซ พี่ๆน้องๆซึ่งมาให้กำลังใจมือนี้ยายนกน้อยอุไรพรค่ะในนามหมอลำเสียงอีสานละกะซัมบะแม่ผู้หนึ่งในวงการขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนเด้อขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนขอบคุณครอบครัวของบอยศิริชัยย้อนว่าพี่น้องสุคนคือครอบครัวของเฮาค่ะกำลังใจมือนี้ล้นหลามกราบลงกลางใจของพี่น้องสุภูสุคนขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสุคนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับเป็นกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับขอบคุณหลายๆครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมครับนายห้างบริษัท ท็อปไลน์มิวสิกครับได้กล่าวแสดงความรู้สึกแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเรียนเชิญครับ
ครับก็ ขอสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เอฟ ซี ของบอยศิริชัยและแอนอรดีนะครับ พร้อมทั้งวงหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ผมในนามของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับก็ ขอแสดงความยินดี กับความสำเร็จของ บอยและแอนนะครับที่สร้างทีมงานอย่างมีคุณภาพมาตลอดเก้าปีเต็มนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของปีที่เก้า ของฤดูกาลนี้นะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังแรงใจให้กับบอยกับแอนเสมอมานะครับยังไงผลงานเพลงปีต่อๆไปปีที่สิบนี้ก็อย่าลืม สนับสนุนให้มากกว่านี้นะครับบอกเพื่อนบอกพ่อแม่พี่น้องบอกว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าลืมบอยศิริชัยและแอนอรดีหมอลำใจเกินร้อยนะครับ และสำหรับผลงานเพลงของบอยของแอนและทีมงานของใจเกินร้อยนั้น ทางท็อปไลน์ก็พยายามสร้างสรรค์ สิ่งที่ดีๆให้กับ เอฟ ซี ทุกๆคนได้ ชื่นชมและรับฟังกันนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็ศิลปินจากท็อปไลน์ไดมอนด์ด้วยนะครับก็มีจำนวนหลายๆท่านนะครับ แล้วก็จริงๆแล้ววันนี้ผมมีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งนะครับ คุณสมชายเจ้าของผับหกสิบเก้า มหาสารคามนะครับ ยังไง ว่างๆเปลี่ยนบรรยากาศไปดื่มกิน เต้นกันให้สนุกกับศิลปินชื่อดังที่มาโชว์เป็นประจำที่ผับหกสิบเก้านะครับหน้ามอ มหาสารคามนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีที่หนึ่งครับขอบคุณท่านนายฮ้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมเป็นอย่างสูงครับได้มากล่าวทุกงานครับงานเปิดงานปิดด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปครับ ในอำเภอว่า ผมสิเปิดเป็นภาษาอีสานเด้ยังเขากับบรรยากาศนะครับบ่เสียเวลาครับลำดับนี้เรียนเชิญท่านนายอำเภอกันทรวิชัยครับท่านสมพรควรคำคง ประธานในงานครับได้กล่าวเปิดงานนะครับหลังจากก้าวเปิดงานให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับเรียนเชิญนายอำเภอร้องเพลงเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับซื้อเพลงห่มสแบงแท่งใจหลังจากกล่าวเปิดงานเรียนเชิญครับ
ครับ ขอสวัสดีไปยังน้องบอยศิริชัยนะครับน้องแอนอรดี ทีมงานหมอลำใจเกินร้อย เรียนท่านผู้กำกับสภ.เขาไงนะครับท่านปลัดอำเภอทีมงานฝ่ายบริหารของเทศบาล ตำบลขามเรียงนะครับทีมงานฝ่ายปกครอง แฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยที่เคารพรักทุกท่าน กับผมนะครับนายอำเภอกันทรวิชัย นะครับก็รู้จักกับน้องบอยศิริชัยมา ตั้งแต่ บอยศิริชัยเปิด วงครั้งแรกนะครับตั้งแต่เป็นวงขนาดกลาง ยกระดับมาเป็นหมอลำ เรื่องต่อก่อนแนวหน้าของประเทศในปัจจุบันนะครับก็ต้องขอชื่นชมใน ความพยายามนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของหมอลำใจเกินร้อย โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า กับผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์ ซึ่งถือว่าเป็นวิกฤต ของหมอลำในทุกวงนะครับหมอลำใจเกินร้อยฝ่าฟันวิกฤต จนสร้างตนเองขึ้นมาเป็นหมอลำที่มีศักยภาพสูงในระดับหัวแถวของหมอลำในปัจจุบันก็ขอชื่นชม ซึ่งปัจจุบันนะครับหมอลำใจเกินร้อยถือเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ นะครับเป็น หมอลำที่มีชื่อเสียง ในเรื่องของการแสดงมีชื่อเสียงในการ ในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดมหาสารคามและกับภาคอีสานนะครับในโอกาสที่มื้อนี้นะครับ กับผมเองได้มาร่วมในการปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อย รวมถึงน้องบอยศิริชัยน้องแอนอรดีก็ขอเป็นแรงใจให้มีการพัฒนา ขึ้นไปกว่าเก่านะครับให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปก็นี่ในอนาคตนะครับกับผมขอเป็นกำลังใจและก็ขอเปิดการแสดงไว้ณโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ
เสียงปรบมือขอบคุณท่านนายอำเภอครับ สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับ สวดๆอีกครั้งหนึ่งครับ เสียงคอยโบดครับพี่น้อง นะครับ เปิดอยังเป็นทางการนะครับเอาอาจารย์นักดนตรีพร้อมนะครับ
เดี๋ยวลองอีกที
ลองตัวครับ